<laughs> ปณิธานของใต้เท้าหาคนเทียบยากนัก เพียงแต่ขั้นตอนต่อไปเราจะทำยังไงดีล่ะครับ
นายอำเภอหลูเจียงทำงานมักง่าย ในขณะที่เจ้าเมืองเป็นคนตรง ลำพังแค่จุดนี้ ก็พอที่จะต้องพลิกคดีมาสอบใหม่ละท่านกงซุน
ครับใต้เท้า
ตอนนี้แม่นางอี้เจินพอจะเดินเหินสะดวกหรือยัง
อาการของนางแทบจะหายเป็นปกติแล้วครับเขาเพียงไม่ออกแรงมากก็ไม่เป็นไรหรอกครับ
ดี งั้นองครักษ์จันทร์และท่านกงซุนจงพาจางหลงเจ้าหูรวมทั้งแม่นางอี้เจินไปอำเภอหลูเจียง สืบหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีของเยี่ยอี้ซูให้มาก แต่พักที่โรงเตี๊ยมเพื่อไม่ให้ฐานะถูกเปิดเผยรอจนข้าไปถึงแล้วค่อยหารืออีกครั้ง
ครับใต้เท้า
หวังเฉามาฮั่น
ครับ
อัญเชิญกระบี่อาญาสิทธิ์แล้วพวกเจ้าตามข้าไปเมืองหลูโจด้วยกัน
รับทราบ